ตกลงเราคือใครมาจากไหนเกิดมาทำไม ทำไมต้องการความสุขคำตอบคือเราคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับใช้ผู้ที่สร้างเรา ลุงย้ำประโยคทองอีกทีหนึ่งถ้าเราไม่อยากพูดเบาๆให้คนทั้งชาติได้ยิน เราจะทำไมโครโฟนไหมครับ ใครทำไมโครโฟนขึ้นมาตัวหนึ่งต้องการใช้งาน7วันแล้วเสีย หรือต้องการใช้นานๆครับผม ใครทำไมโครโฟนขึ้นมาตัวหนึ่งต้องการคุณภาพดีหรือคุณภาพต่ำครับผม แล้วเราคือไมโครโฟนหรือเปล่า เฮ้ยงงเหรอไม่ใช่นะโว้ย เราเป็นมนุษย์ท่านมนุษย์จะยอมให้ใครใช้งานเราฟรีไหม ผู้ที่สร้างเราไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าหรือธรรมชาติ จึงจัดสรรโลเกสุขให้เป็นรางวัลไงและโปรแกรมให้เราเกิดมาคว้าความสุขกันใหญ่เพื่อจะได้ก้มหน้าก้มตารับใช้พระเจ้าและธรรมชาติตกลงใครสร้างเราล่ะ ไม่ต้องมาเถียงกัน คริสต์ก็บอกพระเจ้าฮินดูบอกเทพเจ้าคนพุทธบอกธรรมชาติไม่ว่าพระเจ้าหรือธรรมชาติจะสร้างเราท่านต้องใช้งานเราจริงไหม แล้วท่านใช้ให้เราทำหน้าที่อะไรล่ะ ลุงปูพื้นฐานแล้วนี่คือตัวจิ๊กซอว์ที่ให้มาเช้าเนี่ย